รายการ รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ แถลงการสำนักจุฬาราชมนตรีเรื่องการฆ่าและทำร้ายพระนักบวชผู้นำศาสนาตลอดจนประชาชนผู้บริสุทธิ์ สำนักจุฬาราชมนตรีมีความสะเทือนใจและเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์ความรุนแรงโดยการวางระเบิดในเขตเทศบาลตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เมื่อเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2558 จนเป็นเหตุให้พระสงฆ์จำนวนหนึ่งรูปถึงแก่มรณภาพทหารเสียชีวิตหนึ่งนายและชุดรักษาความปลอดภัยรวมทั้งประชาชนอีกจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ ตลอดระยะเวลากว่าทศวรรษที่ผ่านมาของเหตุการณ์ความรุนแรงที่ได้ปะทุขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้นำมาซึ่งการบาดเจ็บสูญเสียในชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปเป็นจำนวนมากทั้งพี่น้องที่เป็นชาวพุทธและชาวมุสลิมสำนักจุฬาราชมนตรีขอประณามผู้กระทำการอันโหดร้ายอย่างไร้มนุษยธรรมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามที่ได้เข่นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา รวมทั้งในกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี สำนักจุฬาราชมนตรีขอยืนยันในจุดยืนอันเป็นหลักธรรมคำสอนของศาสนาอิสลามดังปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอานบทอัลมาอิดะห์โองการที่ 32 ว่าหากผู้ใดฆ่าผู้บริสุทธิ์แม้เพียงคนเดียวเท่ากับเขาฆ่ามนุษย์ทั้งโลกและหากผู้ใดรักษาชีวิตมนุษย์แม้เพียงคนเดียวเท่ากับเขารักษาชีวิตมนุษย์ทั้งโลกอีกทั้งในแบบอย่างคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีจุดยืนอันชัดเจนในการห้ามทำร้ายผู้เป็นพระและนักบวชรวมทั้งศาสนสถานของทุกศาสนาตลอดจนห้ามการทำร้ายศพเด็กสตรีคนชราและประชาชนผู้บริสุทธิ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงกับกล่าวว่าฉันคือศัตรูกับใครก็ตามที่ทำร้ายเพื่อนต่างศาสนิกให้ได้รับบาดเจ็บและหากฉันเป็นศัตรูกับใครแล้วฉันจะไปยืนยันสิ่งนั้นต่อพระผู้เป็นเจ้าในวันพิพากษารายงานโดยอัลคอตีบและท่านนบียังได้กล่าวอีกว่าผู้ใดทำร้ายคนที่ไม่ใช่มุสลิมเท่ากับทำร้ายฉันและผู้ใดที่ทำร้ายฉันย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับพระผู้เป็นเจ้า รายงานโดยอัตตับรอนีดังนั้นสำนักจุฬาราชมนตรีจึงขอเรียกร้องให้ผู้นำและประชาคมมุสลิมทั่วประเทศปฏิบัติดังนี้ 1. ตระหนักและยืนหยัดในคำสอนอันเป็นแก่นของศาสนาอิสลามดังกล่าว เพื่อการอยู่ร่วมกับเพื่อนต่างศาสนิกอย่างสันติ และเนื่องจากศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดในเรื่องของความรักความเมตตา ควบคู่กับความยุติธรรม ดังนั้นมุสลิมจำเป็นต้องอำนวยความยุติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ ถึงแม้ว่าในบางสถานการณ์ที่ชาวมุสลิมอาจถูกทดสอบจากการกระทำที่ไร้ความยุติธรรม แต่อิสลามกลับสอนให้มุสลิมตอบแทนความอาธรรมด้วยความดีงามบนพื้นฐานของความยุติธรรม อัลกุรอานบทอัลมาอิดะห์ โองการที่ 8 2. แสวงหาแนวทางความร่วมมือกันกับเพื่อนต่างศาสนิกในชุมชน เพื่อช่วยกันปกป้องภัยที่คุกคามชีวิตและทรัพย์สินของคนในชุมชนทุกศาสนา ดังปรากฏแบบอย่างอันงดงามในธรรมนูญมะดีนะห์สมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องช่วยกันยับยั้งการมุ่งทำลายประชาชนผู้บริสุทธิ์ พระนักบวชเด็กสตรีและการทำลายศาสนสถาน 3. ขอจงช่วยกันให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือต่อเหยื่อของเหตุการณ์ความรุนแรงในทุกศาสนิก ตลอดจนช่วยกันขอพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้เกิดความสันติสุขในทุกๆพื้นที่โดยเร็ว สำนักจุฬาราชมนตรี 26 กรกฎาคม 2558 ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535